Bangkok Boy ตอนนี้กลับมาเป็น Bangkok Boy แล้วครับขอบคุณมากครับผม ก็ดีดีครับดีแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่า ไปเรียนมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วช่วง ตั้งแต่ ช่วงมีนาเมษาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มกลับมาอยู่ที่ไทยเยอะแล้ว แล้วก็ทำ dissertation จากที่นี่ แล้วก็เพิ่งบินกลับไป present แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งปีที่สนุกสนุกมาก แล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ เข้าสังคมใหม่ๆ ได้ไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองในสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยวิธีการใหม่ๆ แล้วผมว่ามันก็จะเป็นครั้งเดียวอะครั้งเดียวที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเพราะหลังจากนี้แบบ คงไม่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อเมืองนอก
จบด้านไหน
จบentrepreneur ครับ entrepreneurship ครับ
เอาด็อกเตอร์อีกไหมคะ
ยังไม่เร็วๆนี้แล้วกันยังไม่เร็ว
มี
ตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่า ถ้ามีคงไม่เร็วๆนี้ครับคงแต่ตอนนี้แค่รู้สึกว่าตอนนี้ อิ่มกับโลกการศึกษาแล้ว อยากกลับมาโฟกัส โลกการทำงาน โอ้ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ ผม happy มาก หมายถึงว่าผมมีเวลาว่างเยอะกว่าอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองด้วย ได้ไปลองทำนั่นทำนี่ได้แบบเหมือนกับว่ามี free time เยอะกว่าอยู่ที่นี่หมายถึงว่าช่วงที่ไปอยู่เลยอะนะครับ ก็ดีครับดี